สวัสดีครับ สวัสดีเด็กๆที่อยู่ทางบ้านนะครับ ก็มาพบกับคุณครูหนึ่งอีกแล้วนะครับ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์พื้นฐาน ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาเรียนต่อนะครับ จากคลิปก่อนหน้านะครับ ในหัวข้อ การละลายของสารในน้ำใช่ไหมครับ เราเรียนไปแล้วว่าสารนี้แบ่งออกเป็นสามสถานะได้แก่ของแข็งของเหลว แล้วก็แก๊สใช่ไหมครับ สารเนี่ยยังสามารถเปลี่ยนสถานะจากสถานะหนึ่งไปอีกสถานะหนึ่งได้ ซึ่งการที่สารเปลี่ยนสถานะอีกสถานะหนึ่งไปสถานะหนึ่งเนี่ยก็จะมีคำศัพท์หรือ มีคำที่ใช้เรียกการเปลี่ยนแปลงนั้นๆใช่ไหมครับ สำหรับวันนี้นะครับ เนื้อหาที่เราจะเรียนนะครับ ก็ตาม ชื่อมาเลยครับ ก็คือการละลายของสารในน้ำเมื่อสารชนิดใดชนิดหนึ่งนะครับ มารวมกับน้ำและเกิดการละลายนะครับ ลักษณะแบบนี้เราจะเรียกว่าการละลายนะครับ ซึ่งเมื่อละลายจนหมดแล้วครับ มันจะรวมเป็นเนื้อเดียวกันใช่ไหมครับ ที่มีลักษณะเป็นของเหลวนะครับ เราจะเรียกการรวมตัวกันแบบนี้ว่า สารละลายนะครับ ซึ่ง คุณครูจะยกตัวอย่างให้ดูครับ เมื่อเราเติมเกลือนะครับ ลงไปในน้ำเอาน้ำกับเอาเกลือใช่ไหมครับ มาเติมลงเอาเกลือเติมลงไปในน้ำใช่ไหมครับ เสร็จแล้ว คนนะครับ คนหรือกวนให้เข้ากันนะครับ ปรากฏว่าเกลือที่เราเติมลงไปนะครับ เกิดการละลายใช่ไหมครับ เกลือที่เติมลงไปเนี่ยก็ละลายผสมรวมกันกับน้ำใช่ไหมครับ กลายเป็นน้ำเกลือใช่ไหมครับ เราเรียกน้ำเกลือนี้ว่าสารละลายนั่นเองครับ ซึ่งเราเรียกน้ำนะครับที่ที่เราเติมลงไปเนี่ยครับ น้ำเนี่ยเรียกว่าตัวทำละลาย และเลือกและเรียกเกลือที่เราเติมลงไปเนี่ยเกลือเนี่ยที่เราเทลงไปเนี่ยครับ เรียกว่าตัวละลายนะครับ อาจจะไม่เข้าใจเดี๋ยวครูยกตัวอย่างเพิ่มเติมครับ มาดูตัวอย่างกันครับ น้ำเชื่อมเด็กๆรู้จักน้ำเชื่อมไหม น้ำเชื่อมคือ น้ำกับน้ำตาลใช่ไหมครับ เอามาผสมกันใช่ไหมครับ น้ำตาลก็จะละลายในน้ำใช่ไหมครับ เรียกน้ำเชื่อมว่าสารละลายนั่นเองครับ เราเรียกตรงนี้ว่าสารละลาย นะครับ ซึ่ง ในน้ำเชื่อมเนี่ยมันเกิดจากน้ำผสมกับน้ำตาลใช่ไหม น้ำเนี่ยจัดเป็นตัวทำละลายครับ จัดเป็นตัวทำละลาย ส่วนน้ำตาลนะครับ จัดเป็นตัวถูกละลายหรือตัวละลายนั่นเองครับ ใครที่ถูกละลายเรียกตรงนั้นว่า ตัวถูกละลายหรือตัวละลายครับส่วนใครที่ทำหน้าที่ทำละลายเรียกว่าตัวทำละลายนั่นเองถ้าไม่เข้าใจลองดูอีกตัวอย่างหนึ่งครับน้ำเกลือเหมือนเดิมนี่ครับน้ำเกลือเนาะ ในหม้อก็คือน้ำสิ่งที่เติมลงไปคือเกลือใช่ไหมครับ น้ำคือตัวทำละลาย ส่วนเกลือคือตัวถูกละลายหรือตัวละลายนั่นเองครับอันไหนที่ละลายเราก็เรียกว่าตัวละลายนะครับ ยากไหมครับสารละลายเนี่ยไม่ยากเลยเนาะ นะครับ การที่ เกิดการละลายเนี่ยครับเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากสารอย่างน้อยสองชนิดมารวมกันนะครับกลายเป็นเนื้อเดียวกันใช่ไหมครับโดยสารที่ได้จากการผสมนี้นะครับ จะยังคงเป็นสารเดิมนะครับ การละลายนี้จึงจัดเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพพูดง่ายๆก็คือถ้ามันเป็นสารละลายนะครับมันสามารถกลับไปเป็นสารเดิมได้ก็คือกลับไปเป็นน้ำเหมือนเดิมกับกลับเป็นกลายเป็นเกลือเหมือนเดิมได้ครับ โดยลักษณะแบบนี้เราเรียกมันว่าการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้ใช่ไหมครับจากจากคลิปที่แล้วใช่ไหมจำได้ไหมครับ ถ้าสารมันเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วสามารถกลับไปเป็น สารเดิมได้นะครับเราเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้มันกลับไปเป็นอย่างเดิมยังไงเดี๋ยวครูอธิบายครับตอนแรกมันมีแก้ว ในแก้วนี้ก็จะมีน้ำใช่ไหมครับ มีน้ำอยู่ข้างใน นะครับพอเราเติมเกลือเข้าไปใช่ไหมครับเติมเกลือเข้าไปมันก็จะกลายเป็น น้ำเกลือใช่ไหมครับ น้ำเกลือหรือที่เราเรียกว่าสารละลายใช่ไหมครับ นะอยู่ในแก้วเนาะ ถ้าเกิดว่าเราอยากนะครับให้มันกลับไปนะเป็นน้ำกับเป็นเกลือเหมือนเดิมเราก็เอาไปให้ความร้อนใช่ไหมครับโดยการเอาไป ต้มไฟครับไปต้มบนไฟเนาะเราก็เอาน้ำเกลือน้ำมาต้มครับ ไอ้น้ำก็จะระเหยออกไป ใช่ไหมครับจนหมดครับสุดท้ายก็จะเหลือเกลือเหลือเกลือที่ก้นใช่ไหมครับนี่แหละครับมันสามารถเกลือที่เติมลงไปเนี่ยสามารถ เมื่อละลายแล้วสามารถกลับมาเป็นสารเดิมได้อย่างนี้เขาเรียกว่าปฏิกิริยาผันกลับได้นะครับซึ่งการที่เกิดการละลายอย่างนี้ยังจัดเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ มาดูการเปลี่ยนแปลงอีกแบบหนึ่งครับคือการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนั่นเองครับ เมื่อสารเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วไม่สามารถกลับไปเป็นสารเดิมได้เราเรียกมันว่าปฏิกิริยาผันกลับ ไม่ได้ใช่ไหมครับหรือการผันกลับไม่ได้ของสารใช่ไหม การเปลี่ยนแปลงในลักษณะแบบนี้นะครับ ที่เป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีเนี่ยเมื่อมันผสมกันปุ๊บมันจะเกิดเป็นสารใหม่ทันทีเลยครับ การเปลี่ยนแปลงทางเคมีเนี่ยมันจะทำให้เกิดสารใหม่นะครับโดยสารที่ เกิดใหม่นี้นะครับ จะไม่สามารถเปลี่ยนกลับไปเป็นสารเดิมได้นะครับเราเรียกการเปลี่ยนแปลงนี้ว่าการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับไม่ได้นะครับ ถ้าจะอธิบายให้เข้าใจก็ การเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้นะครับ ผันกลับได้เนี่ย คือการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ กายภาพก็คือเปลี่ยน เปลี่ยนสถานะเฉยๆเนี่ยครับ แต่ถ้าเป็นปฏิกิริยาผันกลับไม่ได้ ผันกลับไม่ได้ไว้ตรงไหนดีตรงนี้แล้วกันครับผันกลับไม่ได้เนี่ย ก็คือมันจะเปลี่ยนแปลงไปเป็น สารใหม่เลยนะครับเราเรียกการเปลี่ยนแปลงแบบนี้ว่าการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนั่นเองครับ ยากไหมครับ ถ้ายากก็ลองเปิดฟังสักรอบสองรอบนะครับ คราวนี้ก็มาถึง นะครับแบบฝึกหัดกันแล้วนะครับเป็นแบบฝึกหัดที่แปดคุณครูก็จะให้เด็กๆนะครับทำแบบฝึกหัดนี้ในสมุดโดยนะครับก่อนที่จะทำนะครับให้เด็กๆลอกโจทย์ตรงนี้ลงไปในสมุดให้เรียบร้อยก่อนนะครับคำชี้แจงก็บอกว่าให้เด็กๆตอบคำถามต่อไปนี้ลงในสมุดให้ถูกต้อง อ่ะข้อที่หนึ่งครับสารละลายคืออะไรอ่าแล้วก็ตอบใช่ไหมครับ สารละลายคืออะไรสารละลายคือการที่สาร ตั้งแต่กี่ชนิดนะมารวมตัวกันแล้วกลายเป็น ของเหลวที่เป็นเนื้อเดียวกันใช่ไหมจำได้ไหมครับ แล้วตัวละลายคืออะไรครับ ตัวละลายคืออะไรอ่ะ ตัวละลายเกลือกับน้ำตาลจำได้ไหมน้ำเกลือกับน้ำเชื่อมนะครับตัวที่ ละลายในน้ำเราเรียกว่าตัว ละลายใช่ไหมครับไปดูนะครับ แล้วตัวทำละลายคืออะไรอ่ะ และข้อสุดท้ายครับการเปลี่ยนแปลงทางเคมีครับคืออะไรครับ ยากไหมครับเขียนใน มุมมองที่เด็กๆเข้าใจนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเป๊ะ ไม่จำเป็นจะต้องถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณครูอยากเห็นสิ่งที่เด็กๆเข้าใจนะครับบางเนื้อหามันค่อนข้างยากแต่บางเรื่องมันก็ง่ายครับขอให้เด็กๆตั้งใจนะครับวันไหนที่เราสามารถกลับมาเรียนเหมือนเดิมได้คุณครูจะอธิบายเรื่องพวกนี้นะครับให้เด็กๆเข้าใจอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้นะครับผิดถูกไม่ว่ากันที่สำคัญคือเด็กๆส่งงานหรือเปล่านะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับคุณครูก็มีเรื่องที่จะพูดคุยที่จะให้ความรู้พวกเราเพียงเท่านี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ